สักนิดหนึ่งผู้ก่อความไม่สงบระดับแกนนำ RKK ในพื้นที่ปัตตานีเนี่ยถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรม1คนหลังยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่ขณะกำลังตรวจค้นนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นขณะที่กำลังตำรวจสืบสวนภูธรสายบุรีจังหวัดปัตตานีเข้าตรวจสอบกลุ่มคนต้องสงสัยที่เข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่หมู่ที่2บ้านกอแบบาเดาะตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีพบผู้ต้องสงสัย6คนเดินอยู่บนถนนภายในหมู่บ้านจึงขอตรวจค้นแต่1ใน6นั้นวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าสวนยางและใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาด9 มม.ยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่ไล่ตามมาจนเกิดการยิงตอบโต้กันขึ้นเมื่อเข้าตรวจสอบหลังเหตุสงบจึงพบว่าชายคนดังกล่าวนั้นถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ส่วนอีก5คนที่เหลือนั้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวไปตรวจสอบประวัตินะครับยังไม่พบหมายจับส่วนชายที่เสียชีวิตทราบชื่อคือนายซูดิงกอแนอายุ34ปีเป็นแกนนำกลุ่ม RKK เคลื่อนไหวก่อเหตุในพื้นที่อำเภอสายบุรีกระเพาะทุ่งยางแดงและมีหมายจับคดีความมั่นคงหลายคดี
ค่ะ
โดยครับ
สำหรับความล่าสุดนะคะกลุ่มก่อความไม่สงบก็ได้มีการปล่อยข่าวว่าจะมีการตอบโต้ทุกรูปแบบต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะคะนอกจากนี้หน่วยข่าวความมั่นคงยังได้แจ้งเตือนว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเตรียมที่จะนำรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิซุกระเบิดหรือว่าคาร์บอมเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะหลังจากก่อนหน้าที่ได้ก่อเหตุที่จังหวัดยะลามาแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะทางด้านพลตำรวจตรีพิเชษฐ์ปิติเศรษฐพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นเพิ่มมาตรการเข้มทั้ง 12 อำเภอนะคะโดยเน้นย้ำในการตรวจตาบุคคลและรถยนต์ต้องสงสัยอย่างละเอียดค่ะ
ปิดท้ายสถานการณ์ในวันนี้กันที่เรื่อง